ธนาคารกสิกรไทยมีความตั้งใจที่จะสร้าง Ecosystem นะครับสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ครบถ้วน แต่สิ่งที่เราเห็นว่ายังขาดอยู่ก็คือในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าตัวกลางนะครับที่ใช้สำหรับในการ settlement ไอสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้ เราเลยมีการสร้าง Blockchain ของเราเอง ชื่อว่า Quarix Blockchain ขึ้นมานะครับในส่วนของที่เราจะทดสอบกันจากเนี้ยนะครับชื่อ THBS ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับทดสอบ Programmable Payment ของแบงก์ชาติ คราวนี้ในส่วนของ THBS เนี่ยนะครับก็จะเป็น Programmable Payment ที่สามารถมีการใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น สิ่งนี้ก็จะมีความสะดวกมากขึ้น แล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ได้โดน limit ด้วยจำนวนเงินที่พกติดกระเป๋าเรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราสามารถที่จะสร้างสื่อกลางตรงนี้ขึ้นมานะครับ Programmable Payment THBS นี้ขึ้นมา แล้วเขาสามารถเปลี่ยนทรัพย์อื่นที่เขามีก็ได้นะครับ อย่างเช่น USDC เนี่ยสามารถเปลี่ยนออกมากลายเป็น THBS ได้ แล้วก็สแกน QR จ่ายได้ร้านค้าเนี่ยก็จะทำให้เขามี spending power มากขึ้น ในส่วนของ Q Wallet นะครับจุดแข็งแล้วกันหรือจุดต่างของ Q Wallet เนี่ยก็คือว่า Blockchain เราเนี่ยต่างจาก Blockchain อื่น ตรงที่ว่าผู้ที่จะมาเปิด wallet เนี่ยจะต้องมีการ เค วาย ซี นะครับหรือถ้าเป็นนิติบุคคลต้องมีการ เค วาย บี ยืนยันตัวตนก่อนนะครับฉะนั้น Blockchain เราก็เลยมีทั้งหนึ่งคือมีการยืนยันตัวตนผู้เปิด wallet สองคือมีเงินนะครับจะเป็น e-money on blockchain อย่างเช่น Q-money programmable payment อย่าง THBS ก็เป็น สอง อย่างที่เป็นจุดแข็งของเรา ที่สำคัญในส่วนของลูกค้าประชาชนทั่วไปครับอยากให้มั่นใจได้ว่าในส่วนของธนาคารกสิกรไทยเราเนี่ยถ้าเราทำอะไรแล้วมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้นะครับ Blockchain ของเราเองก็จะเป็น Blockchain ที่มั่นคงปลอดภัยนะครับ